สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็น Eco Car นะครับซีดานยอดนิยม อีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัว Nissan Almera ครับ คันนี้จะเป็นตัว 1.2E Sportech ปี 2018 ครับ ถ้าเป็นตัว e Sportech เนี่ยก็คือสิ่งที่แตกต่างจาก ตัว 1.2E ทั่วไปก็จะเป็นเกี่ยวกับชุดแต่งนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกันชนหน้าแนวสปอร์ตแล้วก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตข้างแล้วก็สเกิร์ตหลังมาให้ แล้วตัวแม็กเนี่ยก็จะเป็นแม็กรมดำมาให้ก็ได้อารมณ์สปอร์ตครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวรถคันนี้กัน คันที่เรารีวิวคันนี้เป็นตัวปี 2018 ครับ ตัวนี้จะใช้น้ำมัน E20 ได้แล้วนะครับ เป็นรถสีดำพอเป็นรถสีดำเนี่ยแล้วก็เป็นตัว e Sportech ด้วยเนี่ยมันก็ได้อารมณ์สปอร์ตดี จะมีสเกิร์ตหลังมาให้นะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังมาด้วยพร้อม ไฟเบรก แล้วก็โลโก้ Sportech ตัว Almera เนี่ย ฝาท้ายเนี่ยเขาจะเปิดจากรีโมทได้ด้วย ช่องเก็บสัมภาระของ Almera นี่ค่อนข้างกว้างครับลึกเลย ในส่วนของภายในคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาแล้วนะครับ แต่เป็นเบาะหนังเย็บด้วยด้ายแดงก็ได้อารมณ์สปอร์ตอีกแบบหนึ่ง ภายในค่อนข้างกว้างครับ ก็จะเป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้านะทั้ง 4 บาน กระจกหูช้างปรับไฟฟ้าจะมีระบบ auto running stop มาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันคันนี้เป็นที่แจ้งว่าเป็นปี 2018 นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียง 1725 ครับ ตัว e Sportech เนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ มันจะยังเป็นแอร์ปรับมืออยู่ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ มีตรงเบรกมือตรงนี้ ในส่วนของที่บังแดดด้านคนนั่งจะไม่มีกระจกมาให้ครับ จะมีในส่วนของด้านคนขับจะมีกระจกมาให้ ก็จะเป็นวิทยุ CD ก็ โดยรวมถือว่าสวยครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ครับมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องครับ รถสภาพเดิมๆเลยนะครับไม่มีการชน เครื่องจะเป็นตัวเครื่อง 1,200 ซีซีครับสามารถใช้น้ำมัน E20 ได้ คันนี้ยังมี warranty ป้ายแดง 3 ปีแสนโลเหลืออยู่นะครับ สำหรับ Almera 1.2 e Sportech ปี 2018 คันนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 286,000 บาทครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 064-1188-887 ครับขอบคุณครับ